สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน ช่วงนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ฝนตกมาเรื่องการให้น้ำทุเรียนนี่ก็ ตัดไปได้เลยนะครับ เจอความชุ่มฉ่ำของสายฝนไปนะครับ ยอดทุเรียนก็ แตกออกมาสวยงามเลยนะครับ แตกยอดอ่อนมานะครับ สวยงามครับ น้ำฝนเขาจะมีธาตุไนโตรเจนเยอะนะครับ นี่นะครับ แตกยอดทุกต้นเลยนะครับ สำหรับวันนี้นั้น ผมจะมาเอาทุเรียน ที่อยู่ติดกันจนเกินไปนะครับผมจะตัดออก เป็นบางต้นนะครับผมมองไว้ตั้งนานละ ก็ ตอนแรกว่าจะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ แต่กลุ่มนี้นะครับ เป็น ทุเรียนที่เขาเอามาวางกองไว้นะครับตอนแรกเป็นต้นกล้าของทุเรียนซึ่งใส่ ในกระถางมาวางไว้ตรงนี้เป็นกลุ่ม ซึ่งบางต้นก็ ตายไปบ้างแล้วส่วนที่เหลือก็โตขึ้นมายังอยู่ในกระถางเลยนะครับนี่นะครับ บางอันก็ผมก็ ตีเอากระถางออกแล้วนะฮะ เหลือไว้พอมันโตขึ้นมา ก็เลยเสริมเป็นขาบ้างนะครับ นี่นะฮะ เสริมขาแล้วก็เอายอดมาเสียบข้างนะครับนี่จะหุ้มแล้วนะครับจะหุ้มเป็น ตอเดียวกับตอหลักแล้วนะฮะ ต้นนี้เป็นหมอนทอง กิ่งกระโดง สวยมากนะครับนี่ สวยทุกต้นนะครับเสียบติดทุกต้นเลยนะฮะ ต้นนี้ เป็นพันธุ์หลินลับแลนะครับ เนี่ยที่บอกว่าอยู่ในกระถางนะฮะ เมื่อก่อนเขาเอามากองไว้ตรงนี้ แล้วทีเนี้ยพอมันโตขึ้นรากเขาก็ลงดิน จะขุดไปปลูกก็ ไม่ได้แล้วนะครับ รากเขา กระจายไปไกลแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะปล่อยไป อย่างนี้นะฮะ แต่ว่ามัน ติดกันจนเกินไปนะครับ นี่นะฮะ ห่างกันประมาณ1 ศอก ไม่เกิน1 วานะครับ บางต้นนะฮะ นี่นะครับ ต้นนี้ก็ใบเขียวเข้มสวยเลยนะครับ ต้องตัดใจที่จะ ตัดออกนะครับ ไม่งั้นในอนาคต ถ้าปล่อยให้เขาโตไปอย่างนี้นะครับ มันจะ เบียดกันเกินไปนะครับ แล้วก็ จะทำให้แข่งกันสูง นะครับ เฝ้ามองดูมาหลายวันแล้วนะครับ จะตัดก็ยังเสียดาย วันนี้ก็เลย ตัดใจนะครับ ต้องตัดออกนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต้นนี้นะครับ ต้นนี้เพราะว่า เขาใกล้กับต้นใหญ่ต้นนี้ ต้นนี้ให้ผลผลิตแล้วนะครับ เป็นพันธุ์หมอนทองนะฮะ นี่นะครับ ต้นนี้ให้ผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ มันเป็นกลุ่มที่มันติดกันจนเกินไปนะครับ กลุ่มนี้มี5ต้นนะครับ นี่นะครับ 1 2 3 4 แล้วก็5นะครับ แล้วก็ไปนู่นอีก อันนู้นก็ อยู่ไกลหน่อยนะครับ อันนู้นเป็นพันธุ์ หลงลับแลนะครับ นี่นะครับ นี่ทุเรียน2 ปีนะครับเนี่ย สูงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะน่าจะเอาต้นนี้ออกนะครับ จริงๆอ่ะต้นนี้ ใหญ่กว่าต้นนี้นะครับ แต่ต้นนี้เขาจะมี เสริมรากช่วยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เสริมรากช่วยก็ จะช่วยในเรื่องการ หาอาหารแล้วก็ พยุงต้นไว้นะฮะเวลาเจอลมเจออะไรเขาก็มีต้นหลายๆต้นพยุงช่วยกันไว้นะฮะการโค่นล้มการหักก็ จะมีน้อยนะครับ นี่นะครับ เราเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับพันธุ์ ที่ตลาดต้องการสูงนะครับพันธุ์นี้นะครับปลูกไว้ แล้วก็ จะเอาต้นนี้ออกอีกต้นหนึ่งต้นนะครับผมจะเอาออกสองต้นนะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับใบเขียว กิ่งกระโดงสวยงามนะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น พานพระศรีหรือว่าเม็ดในยายปางนะครับ ต้นสวยนะครับ นี่นะฮะเกือบจะ หุ้มเป็นตอเดียวกันแล้วนะครับ แต่ก็ ต้องเอาออกนะครับเพราะว่ามันชิดกันเกินไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมจะตัด แล้วก็ขออนุญาตวางกล้องก่อนนะครับตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดูนะครับว่าจะออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับ ทีนี้ระหว่างต้นก็ โล่งเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดออกสองต้นครับ นี่นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ พอตัดออกไปก็รู้สึกว่าโล่งนะครับ ต่อไปก็ การบริหารจัดการก็จะง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับเอาออกไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าโล่งขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนะครับ นี่นะครับ ระหว่างต้นก็จะมีพื้นที่มากขึ้นนะครับ กิ่งก้านสาขาเขาก็จะได้ออกไปด้านข้าง ได้สะดวกขึ้นนะครับ นี่นะครับ เหลือไว้ก็เป็นหมอนทองนะครับ สองต้นนี้เป็นหมอนทอง เหลือต้นห้ารากไว้นะครับ ต้นนี้เสริมรากเยอะหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ